ก็ถ้าพูดถึงเรื่องแข่งกินหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมก็ชนะมาแล้วหลายคนครับ
สี่หนึ่งไหมสี่หนึ่งสี่หนึ่งเลยไหม
สี่หนึ่งสี่หนึ่งเลยเหรอ มีเหรอ มาเป็นครอบครัว ถ้าใครกินแพ้จ่ายเงินนะพี่
อ้าว
สั่งมาซะเยอะเลย
สามสองหนึ่งไปครับผม
ไปครับโอ้โห โอ้ดูชีสดิ อืมโอ้โหพี่กินทีละสี่เลยเหรอ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food ครับผม ในวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะมาตามเมนูใหม่ที่ทาง ThePizzaCompany เขาได้ทำออกมานะครับ เป็นเมนูหอมทอดสูงเสียดฟ้ากับชีสลาวาเยิ้มๆครับผมโอ้โห แต่ว่าในวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมไม่ได้จะมาทำ challenge กินจุเหมือนปกติแบบทุกทีทั่วไปที่เคยนะครับผมเพราะมันจะแบบว่าธรรมดาเกินไปนะครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องแข่งกินหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมก็ชนะมาแล้วหลายคนครับมันมีอะไรที่ท้าทายมากกว่านี้ไหมทีมงาน
สี่หนึ่งไหมสี่หนึ่งสี่หนึ่งเลยไหม
สี่หนึ่งสี่หนึ่งเลยเหรอ มีเหรอสี่คนเลยเหรอพี่
แน่นอนมาเป็นครอบครัวเลย
มาเป็นครอบครัว งั้นพวกเขาจะเป็นใครและเมนูภูเขาหอมทอดชีสลาวาจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนก่อนเริ่มคลิปกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแล้วเราไปลุยกันเลยครับผม มาแล้วครับผมคุณผู้ชมและตอนนี้ผมก็ได้แล้วนะครับกับหอมทอดสูงเสียดฟ้าลาวาชีสเยิ้มๆครับผมโอ้ยโคตรยิ่งใหญ่สุดอลังการสุดๆไปเลยนะครับผมแต่ ไหนอะชีส
เดี๋ยวเขามาราดให้ครับ
อ๋อเดี๋ยวพนักงานเขามาราดให้
ใช่
ปกติที่ร้านเนี่ยคือถ้าสั่งเขาจะมาราดให้
ใช่ครับ
อ๋อ มาคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเรามาแนะนำผู้ท้าชิงของเราวันนี้ใครนะที่จะมาแข่งกับ NAT VS Food เออเดี๋ยวขอเชิญต้อนรับพี่น้องป สี่ด้วยครับผมโอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็เดี๋ยวขอรบกวนเชิญพี่ๆทุกคนแนะนำชื่อแนะนำตัวหน่อยครับว่ามาจากไหนบ้านเกิดที่ไหนเกิดเวลากี่โมงโรงพยาบาลอะไร
ไม่ไม่ใช่รายการดวง กินจุกินจุ
โอเคครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับโก้ครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะปาล์มค่ะ
พี่ปาล์มครับ
ปอยครับ
สวัสดีค่ะจิ๋วค่ะพวกเราพี่น้องปสี่
เอ๊ พี่น้องปสี่
บ้านเรามีทำอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
ทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าพี่น้องปสี่ครับ
จริงๆชื่อปอนปาล์มปอยปายแต่ไอ้ก้อไอ้จิ๋วนี่ก็เรียกกันในบ้านก็เลยคนดูก็ติดไปด้วย
ครับ ครับอ๋อ อ๋อครับผมแล้ววันนี้คิดยังไงถึงมาท้าแข่งกินกับนักกินระดับโลกแบบผมครับ
ครับ หนึ่งก็คือเห็นมานานสองก็คือเราไม่ได้แข่งตัวตัวเราแข่งลุมสี่คน
อ๋อ
มาเจอตัวจริงอ่ะเฮ้ยก็ไม่ได้ตัวใหญ่อะไร
อ่าเฮ้ยแต่พี่รู้ไหมว่าวันนี้ถ้าถ้าใครกินแพ้กินไม่หมด
อืม
จ่ายเงินนะพี่
อ้าว
สั่งมาซะเยอะเลย
<laughs>
อันนี้อันนี้พวกนี้เมนูอะไรบ้าง
อย่างเดียวเลยพี่หอมทอดครับผมมันคือหอมทอดเมนูใหม่ของทาง ThePizzaCompany ครับผมก็คือหอมทอดชุดนี้เนี่ยพี่เขาขายอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท เออแล้วเขาจะมีชีสแบบมาราดให้เยิ้มๆด้วยแล้วคือตัวเมนูหอมทอดของเขานะพี่รู้ไหมส่วนสูงนะครับสูงถึงห้าสิบเซนเลยนะพี่
โอ
โอ้สูงห้าสิบเซนน่ะก็คือที่เรากินกันวันนี้ก็คือแบ่งคนละห้า
้
ห้าถ้าเทียบเป็นเมตรก็ สองจุดห้า เมตรเท่ากับตึกชั้นหนึ่งอ่ะ
อ่าโอเค
เออที่เราที่เราต้องกินกันที่เราต้องแข่งกันอ่ะ
พื้นถึงเพดาน
พื้นถึงเพดานใช่พี่โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง
พื้นถึงเพดาน เออ
ก็นี้อยากเห็นแล้วอ่ะผมอยากเห็นชีสเยิ้มๆแล้วอ่ะ
เออเหมือนกันมามา
เอาเลยไหมพี่เอาเลยไหม ผมหิวแล้วด้วยพี่เอาเลยไหมพี่
เออมา เออมา
มาดิมาดิ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
งั้นเดี๋ยวขอรบกวนพนักงานมาราดชีสให้หน่อยครับผมโอ้ยไป โอ้ย โอ้ โอ้ยชีสแบบข้นๆเลยอะ มาเลยครับผมโอ้ พอพี่พอ
อ่ะเดี๋ยวแบ่งทีมน้องปาล์มปอยจิ๋วอยู่ทีมเดียวกันแล้วก็
อ่าใช่ครับพี่อ่าผมมีคู่นะครับผมวันนี้
ไปเลย
<laughs> มาตอนนี้พวกพี่พร้อมหรือยังครับหิวกันหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
โอ้ยแสดงว่าพร้อมมากขอทวนกติกาอีกทีหนึ่งสามสิบนาทีนะครับผมถ้าใครกินได้น้อยก็คนนั้นจับ
โอเค
ง่ายๆเลยพี่
มันสามารถไปจ่ายก่อนได้
<laughs> แข่งก่อนพี่
โอเคแข่งก่อน
พี่อาจจะชนะก็ได้
โอเค
ไปครับโอ้โห โหดูชีสดิ อืม กรอบอร่อยมาก
อืมอร่อย อร่อยจริง
โอ้ยชีสโคตรดีอ่ะคุณผู้ชมเค็มๆมันๆอร่อยมาก โอ้โหพี่กินทีละสี่เลยเหรอ
เออใช่
อืม
มันนำอยู่
กินตอนร้อนๆนะอร่อยมากคุณผู้ชมโอ้ย หนึ่งแถวหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
ใช่
ได้เยอะนะ
อืม
โคตรเยอะเลยคุณผู้ชม
ชิ้นหนึ่งมันใหญ่นะ อืมเนาะวงมันแบบ
อืม
ใหญ่มากเดินมาข้างนอกนึกว่ากำไร โคตรใหญ่ อืม
ตอนนี้สองครึ่งครับผม
อืม
สองครึ่งเลยเหรอ
อืมกรอบเกินอ่ะ อืม
มีหลักการไหมทำยังไงให้กินได้เร็ว
ต้องฝึกกินบ่อยๆพี่
หรอ
ใช่ครับผม
หลักการก็คือไม่ต้องคุย
เออไม่ต้องพูด อืม
คุยกินทีละสอง
เอ้ย
อืม อืม บอกเลยชีสเขาโคตรอร่อยคุณผู้ชม ผมนี่อยากได้อีกเลยอะ
ชีสอร่อยมาก
ใช่ครับ
เฮ้ยหมดแถวนึงเลย
หมดแล้วครับผม
คุณนะครับผมไปก่อน
อยู่ด้วยกันก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ปกติแพ้อาหารอะไรบ้างไหม
ไม่แพ้พี่
ไม่แพ้ชนะทุกอย่าง
ผมชนะทุกอย่างชนะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ มันเยอะมากเลยนะผมว่าสี่คนไม่หมด
ครับไม่หมด
ครับจริงจริงครับ
แต่พูดถึงรสชาติหน่อย อร่อย
อร่อย
ชีส
อร่อยครับ
เนียนใช่ ชีสดีมาก
เนี่ยครับ วันนี้ผมก็มีคนดำเนินรายการแทนผมแล้วนะครับผม
แล้วกลยุทธ์เราคือชวนเขาคุยคุยกันเองนะ
อืม
นะ
ดูเขากินดีกว่า
หมดแล้วสองแถว
ของเราก็สองแถว
อะไร
ที่จะนั่งกลับเนี่ย
เวลาผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับผม
เออดีมาก
ร้อยสิบแล้วอ่ะ โอ้โหภูเขาหอมทอดลาวาชีสเยิ้มๆครับผม
มา
อืม
นึกว่ามีแต่แอลกอฮอล์ที่กินเยอะๆแล้วเมาเลย หอมทอดก็เมาอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้ว
โกงหรือเปล่า
มาโกง
จริงหรือเปล่ามึงไปซ่อนไว้ไหนหรือเปล่า
จริงๆไม่โกง
ใส่เสื้อ oversize มาเนี่ยข้างในมีอะไรเปล่า
ไม่มีพี่
จริงเหรอ
ไม่มี ชีสโคตรดีจริงดีแบบสุด
ปลายพิซซ่าก็อร่อยนะลองกินยัง
นี่ก็บ้ายอเขาบอกอะไรก็เอาหมดเลย
เกินมากเลย
โอ้ยหมดอีกกันหนึ่งแล้ว
เฮ้ยพวกเรามัวแต่โดนหอมอยู่นั่นแหละ
ผมไปตามแล้ว
โอ้ยนะ
โอ้ ห้าสิบ
แล้วถ้าเกิดน้องที่ดูอยู่หนูอยู่ประมาณมหนึ่งปหกอย่างเงี้ยแล้วหนูสูงร้อยห้าสิบพี่แนทกินหนูก็ไปทั้งตัว
ถ้าให้กินมากกว่าอันนี้อีกกินได้ป่ะคะ
ได้ครับ
แล้วแนทหัดกินมานานแล้ว
ประมาณสี่ห้าปีครับ
เอาเหรอ
ครับพี่
นี่เราเมา
เมา
เมาเหล้า
เมาหอม
เอาแล้วครับผมใกล้แล้วครับผม
ใกล้จะหมดเวลา
ใกล้หมดเวลา
ใกล้จะเสียตังค์พี่แล้ว
อืม
อ่ะกติกาลับใครเหลือเยอะกว่าชนะครับผม
กติการับประกบกติกา
งงไหม เท่ากับว่าวันนี้ถ้ามันชุดละ
ยี่สิบ
ยี่สิบใช่ไหมผมกินร้อยชิ้นเลยดิอืม
ห้าเมตร
ชิ้นสุดท้ายของคุณแนท
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายครับผม
อือหือ
และ กำลังจะ โอเ
สิบ
โอ้
ค หมดแล้ว
และในวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็ทำ challenge เรียบร้อยแล้วนะครับสามสิบนาทีการกับการแข่งกินหอมทอด สองจุดห้า เมตรนะครับผมก็แบบ
โอ้โห
สูงสูงแล้ววันนี้ใครชนะใครชนะ
แน่นอนครับผม
ใครชนะ
แนท versus Food ครับผม
มันก็ต้องผมอยู่แล้วอะครับเออ
ยอด
แล้ววันนี้ใครจ่ายตังค์ครับใครจ่ายตังค์
ก็แนทหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกพี่นี่พวกพี่ต้องจ่ายนี่พี่แพ้อะ ที่ทำแบบนี้กับผม ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็ฝากรบกวนทุกพี่จ่ายเงินให้ด้วยนะครับผมก็ก็ทั้งหมดสิบชุด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ไม่รวมเครื่องดื่มเมื่อกี้มีน้ำอีกสามลังพี่สั่งกลับบ้าน
โอ้ ไม่ได้ประสบภัย ไม่ต้องสั่งเยอะขนาดนั้นไม่แต่มันดีนะ
ครับ
อันเบลเลอร์แค่ร้อยหกเก้าสิบอันเหมือนเยอะแค่พันหกร้อยเก้าสิบเอง
ใหญ่
อ่าใช่
โอ้เยอะ
ไม่ได้อะไรเอาอีกสักยกไหมล่ะ
พี่อย่าเลยพี่อย่าเลย พอหยุดไปแค่นี้แหละโอเคครับวันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องป สี่ ด้วยนะครับผมขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับ
เยอะมากครับ ครับ
ที่วันนี้มาร่วมแข่งขันกันก็ประมาณนี้วันนี้
เจอกันครั้งแรกก็ต้องมาเลี้ยงข้าวเลย
<laughs> ใช่เป็นสิ่งที่ดีพี่
คือเราอ่ะกินปกติ
อืม
อ่า
เขาเนี่ย
ก็นี่เดี๋ยวฝากติดตามผลงานช่องทางพี่อีกทีก็ได้ครับผมแล้วเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ครับพี่
ได้ค่ะ <laughs> ก็พี่น้องป สี่ นะคะมีทั้งทาง
ครับ
YouTube Facebook นะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ แล้วก็ ไอ จี ด้วย สามารถมากดติดตามดูความตลกของสี่พี่น้องของเราได้เลยนะคะ
อ่า ครับ เป็นพี่น้องกันจริงๆเลยใช่ไหมครับ
เป็นพี่น้องกันจริงๆไม่โกหกค่ะ
ใช่ครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปก็ฝากจ่ายตังค์นะพี่นะ
ครับครับ ครับได้ครับ
โอเค
ไป
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ
และในวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมขอบอกเลยว่าแนะนำเลยว่าให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมาลองตามกันให้ได้เลยนะครับกับเมนูนี้เลยครับผมภูเขาหอมทอดลาวาชีสนะครับผมแบบนี้เยิ้มๆแบบนี้นะโหยต้องบอกเลยว่าคือมันดีมากมันน่ากินมากจริงคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยดูควันดิโอ้ยดูควันโคตรร้อนเลย คุณผู้ชมเนี่ยจะมากันเป็นครอบครัวหรือมากับเพื่อนๆแล้วก็สามารถสั่งเพื่อที่จะมากินเคียงกับพิซซ่าหรือเมนูอื่นๆก็ได้อร่อยเช่นกันนะครับผมเออและสำหรับราคานะครับผมก็เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับและย้ำอีกครั้งนะครับว่าเมนูนี้นะครับเขามีขายให้เฉพาะนั่งทานที่ร้านได้อย่างเดียวนะครับผมก็คือชุดหนึ่งใหญ่ๆสูงๆแบบนี้คุณผู้ชมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทชีสลาวาเยิ้มๆแบบนี้นะ โคตรคุ้มคุ้มจริงและเมนูนี้นะครับมีตั้งแต่วันที่เจ็ดกันยายนไปจนถึงสามสิบพฤศจิกายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะครับผมก็รีบๆตามกันมานะครับคุณผู้ชม บอกเลยชีสเยิ้มๆแบบนี้ อืม อืม โอ้โคตรดีสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมผมจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงต่อแนทก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้แนทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับทีมงาน
อิ่มจังตังอยู่ครบ
อืมกินไหม มากินดิโคตรอร่อย
จัดไปครับผม
มาเร็ว อืม เอาตรงนะ วันนี้ผมสามารถนั่งดูน้องเขาเทชีสได้เป็นทั้งวันนะวันนี้รู้สึกแบบรอได้ไม่รีบ
อ่ะกูกลับก่อนละ
ถามน้องเขาหรือยัง แล้วทำไมชื่อแนทครับ
อ๋อเพราะว่าเมื่อก่อนพ่อชอบดูครับ
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยพ่อคุณกับพ่อผมนี่เหมือนกันเลย
เราไปไหม
เนี่ยกินโหดเหมือนโกรธหอมทอด
อร่อยพี่
มันอร่อยก็ไม่น่าไปโกรธเขาอ่ะ
ไม่ได้โกรธอร่อยจนหยุดกินไม่ได้ พี่พี่ผมขอหอมหน่อยครับ
ขอหอมนี้เหรอ
หอมนุ่น อยากเล่น